ตอนนี้กำลังเดินตามตูดไปกับสาวๆนะครับ นี่สะพาน สุภานุวงศ์นะ <laughs> สุภานุวงศ์ ก็200กว่าเมตรนะครับ200กว่าเมตร เราก็เดินมาบนสะพานเราจะข้ามไปวัดหลวงนะครับ ไปดูการสมโภชวัดหลวง สะพานนี้เป็นสะพานข้ามลำเซนะครับ ก็จะเห็นภูเขานะ ภูเขาบาเจียงนะ อยู่ทางไหนล่ะ ถ้าบอกว่าท่าลำโขงนี่เขาอยู่ซ้ายเนาะ ก็ขวาก็เป็นภูมะโรงนะครับอยู่โขงฝั่งขวาก็นู่นเลยนะ ฝั่งขวาก็ยังเป็นลาวอยู่นะครับเพราะว่า ช่วงนี้นี่ไทยกับลาวไม่ได้แยกกันที่ลำโขงนะครับเพราะว่า <laughs> เป็นช่วงที่ประเทศลาวนี่ข้ามโขงไป สักระยะหนึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าเริ่มต้นจากที่ไหนที่เป็นเขตลาวโดยที่ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้านะ รอบหน้านี่สาวน้อยก็พากันมา จะข้ามไปวัดนะเล่นปีนละทีนี้ <laughs> เกาะลาวเลยเกาะลาวเลยเพราะมีถนนนะครับถนนคนเดิน ลำเซที่จดกับลำโขงนะครับบรรยากาศยามเย็นแบบสวยเลย นะครับ ที่เราเห็นที่เราจะเดินไปคือตรงนี้วัดหลวงนะครับ ภาพในมุมนี้นี่สวยมากเลยยืนบนสะพานนี้ถ่าย ลำน้ำเซก็จะ สีขุ่นๆหน่อยนะแต่น้ำโขงช่วงนี้จะเป็นสีครามนะ แต่เราบังเอิญว่าจะเดินไป ในช่วงนั้นนะครับนี่ ในช่วงนี้เนาะนี่ ในช่วงนี้แหละว่าจะไปตรงนี้ แต่ว่า <laughs> บังเอิญว่าเราถ่ายเมื่อวานนี้อยู่ฝั่งตรงข้าม ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายวันนี้น่าจะไปดูสีของน้ำเนาะ ก็เลยไปวัดหลวงแทนนะครับ เป็นที่อัฐินี่ก็จะทำแบบใหญ่นะครับมีที่ขึ้นด้วย ก็น่าจะเป็นคนที่มี ยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ หรือมีเงิน นี่ก็คืออัฐิของคนหนึ่งนะครับ เป็นน่าจะเป็นรัฐมนตรีเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ ก็ไม่รู้หรอกเรา ดูต้นเงินนะต้นเงินของวัดที่ลาวนะครับดูต้นเงิน วัดนี้เป็นวัดหลวงนะเงินเยอะแยะเลยนะ ขโมยดีไหมเนี่ย <laughs> พูดเล่นนะครับ จะต่างกับเงินของไทยเนาะไทยจะเสียบไม้นะครับ จะเสียบตัวเงินใส่ไม้ไอ้นี่ห่อพลาสติกมาอย่างดีนะครับ เราจะเก็บไว้นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ นี่ตอนนี้อาจจะเป็นตอนสมโภชนะครับดูเยอะเยอะมาก
ก็ได้มีแม่ออกปะทูเนาะให้มาร่วมโมทนาปัจจุปัจจัย100,000 กีบสาธุก็ได้เอาเด้อใหญ่เด้อเอาพรเด้อบัดนี้ สัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควิ ภวะปิวาทนาสีลิสนิจังโยธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏฏิอายุวันโนสุขัง ภาลัง อยู่ดีมีแห่งเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขภาละเด้อแม่ใหญ่เด้อมีความ ชาวโลกเพื่อปลดเปลื้องความทุกข์จิตทุกข์ใจ
ตอนนี้ แม่ขาวนะครับ แม่ขาวกำลัง
เนาะมันเกิดมาจากความบ่ฮู้ของเฮาเนาะ
แม่ขาวกำลังจะเตรียมตัวนะวันนี้จะ อะไรนะจะ เขาเรียกว่าจำภาษาก็ไม่ใช่เนาะ จะสวดนะน่าจะสวดทั้งคืนนะวันนี้
เจ้าอยากเฮ็ดหยัง มื้ออื่นนี่เพิ่นตักบาตร มื้ออื่นตอนแรกสมโภชพระ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้หยังเพิ่นกาเกียม เจ้าอยากโม่น่ะไปโม่นำอาจารย์ โม่แล้วบ่
อันนี้คือศาลหลักเมืองปากเซนะครับ เราถือโอกาสเลยมันจะค่ำแล้ว ถือโอกาสวุ่นวาย <laughs> ปกติก็คงจะ มีประชาชนเยอะเนาะ ตอนนี้กำลังจะจัดงานวัดหลวงนะครับจะ ตั้ง เก้าอี้กันหมดแล้วเรานึกว่าวันนี้เนาะแต่เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ
ถ่ายให้ FC ถ่ายพี่ให้ถ่ายคนแม่มี่ดูหน่อย
นี่ถ่ายเหรอถ่ายยังไงอ่ะ นี่เป็นวิดีโอนะ ตอนนี้ก็ พากันมาที่ศาลหลักเมืองนะครับ
สองแล้วมันบอก
ก็ถ่ายไม่เป็นถ่ายไงอ่ะ
เอาคืนเอาให้มันหมดติ
อ๋อปิดก่อนเนาะ
เอาจะไปก็บ่ จะ เอาค่อยนี่
นี่ให้พี่ก็ถ่ายแล้วส่งมาให้
นี่ก็ได้บ่ถ่ายแล้ว จะถ่ายอีกอันนี้จะใช้วิดีโอได้นะ
ใช้วิดีโอใช่เรายังทำวิดีโอไม่เสร็จ
ให้เขานำแม่เฮาถ่าย
ถ่ายมาให้เจอนะให้เจอนะ
ก็จะสวยงามมากนะครับ นี่คือหลักเมืองปากเซ เมื่อกี้เข้าไปทำบุญในวัดหลวงนะ ก็มีความสุขดีมากนะครับเพราะว่า ตอนนี้อะไรมันเชื่อมหมดแล้วเนาะ โดยเฉพาะ ความเป็นพุทธ ของเรานะ <laughs> จะพูดให้ดีก็พูดไม่เป็นนะครับ พระท่านก็มาเตรียมงาน สวนหย่อมก็สวยครับ จัดได้สวยงามเลยวัดหลวงนะครับ
เห็นหรือยังคะ
ศาลหลักเมืองปากเซนะครับ ดูสวยมากเลย นี่
เป็นนางแบบไหมคะ
เด็กเมืองอุบลมาละ จอบซ่ามาจอบซ่ามา นั่งอยู่ศาลหลักเมืองปากเซนะครับ
เสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้ว ตอนนี้ข้างๆก็นี่ก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะ นี่เราดูป้ายโฆษณา
สาวใช่ไหมผู้สาว
อ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านว่ายังไง คนอเมริกาอ่านเนี่ยฮะ
ยาดี
ยาดี อ๋อ
ภาษาอังกฤษนะ
ยี่ห้อยาดีนะครับ นี่ คือตึกรามบ้านช่องนี่สวยมากนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดกึ่งกลางด้วยเนาะของปากเซเพราะว่าหลักเมืองอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งข้างๆก็เป็นวัดหลวงแบบสวย สวยมากนะครับ วัดหลวงนี่ วัดโพธิตระ วัดโพอะไร โพตระโพรตะ
วัด
มัสสาศาสดาราม
เขาเอิ่นย่อว่าวัดหลวง
วัดหลวงอ๋อ
วัดหลวงเพราะว่ามันใหญ่ที่สุดอยู่เมืองปากเซ
อ๋อ ก็คือใหญ่ที่สุดในเมืองปากเซนะครับตัวนี้
อารามไปว่าวัด เขาเว้าหย่อๆเอิ้นว่าวัดหลวง
สีแสงเมืองปากเซถนนก็จะประดับประดาด้วยไฟนะครับ หลังจากลงสะพาน เหมือนกิโลศูนย์บ้านเราเลยเลยนะ ก็อันนี้ก็ขึ้นสะพานนะครับ ขึ้นสะพานเราก็ถ้าไปฝั่งนี้ถนนเส้นนี้นะ ก็จะไปสวรรณเขต แล้วก็ปลายทางก็คือ นครเวียงจันทน์นั่นเองนะครับถนนเส้นนี้